มันหลมปากบ่ล่ะ <laughs> สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้มาพ้อกับหนูคือเก่านะคะ ในช่องหนูมิเชลเด็กดื้อณสิงคโปร์มื้อนี้หนูพากินส้มตำจ้า มามาพี่น้อง เผ็ดบักคักเลยจ้า หมูสตอเม็ดใหญ่ครับ มีปลาหมึกพร้อมจ้า ขาดบ่ได้คือข้าวปุ้น คำใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ยมันหลมปากบ่ล่ะ <laughs> กินคำใหญ่หลายมันสิเป็นแนวใหม่พี่น้อง มาจ้ะ เบิ่งแต่สีโลดพี่น้อง นัวคัก สดเอาเลยพี่น้อง จ้ะ มาจ้ะมากินกับหนู เส้นข้าวปุ้นบ่แซ่บปานใดพี่น้องจ้ะ มันบ่แม่นเส้นข้าวปุ้นที่หนูกินประจำเนาะ มันเป็นบ่นุ่มแหมพี่น้อง กินบ่แซ่บเลย เป็นคือหมี่เนี่ย ยี่ห้อประจำมันยังบ่มาอยู่จ้ะ ตำเผ็ดๆคือเก่าพี่น้องจ้า แซ่บชอบ เผ็ดอีหลีพี่น้อง โอ้ย เด้อกินข้าวสวยข้าวเที่ยงข้าวแลงนำหนู หนูบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเลยพี่น้อง หนูบ่ค่อยว่าง หนูว่างหนูก็อัพ ทั้งพักร่างกายเจ้าของพอแล้วพี่น้องจ้ากินซุมื้อ มันก็บ่ไหวแล้วเนาะ ทั้งหนูจะลดความอ้วนพร้อมพี่น้องจ้า ยามมื้อแลงหนูบ่กินข้าว หนูกินหมากไม้แทน แต่ตอนเช้าตอนเที่ยง หนูกินหนักๆเลยจ้ะ น้ำหนักลดลงมาอยู่พี่น้อง แต่ว่าหนูจะเฮ็ดได้ฮอดมื้อใดเท่านั้นล่ะ หนูเป็นคนมักกิน เผ็ดสะใจครับพี่น้องจ้า เผ็ดอีหลี ไม่ได้ตอนพริก หนูอยากกินแกงหน่อไม้จ้ะ บ่ได้ไปกูเดินมาก บ่ได้ไปพุ่นละจ้ะแต่แกงเห็ดอยู่แกงเห็ดใส่หน่อไม้ คิดอยากจ้ะ แต่มันยังบ่มีเวลาไปนะคะ ว่าหนูต้องส่งน้ำเปรี้ยว ตอนเช้า คันลูกค้าบ่อยู่กะ ไปตอนแลงอีกจ้ะ ไปหาเขาตอนแลงอีก แล้วสิมาตอบคอมเมนต์ พี่ๆเพื่อนๆอีกเนาะจ้ะ คันหนูตอบช้าไปหาช้าอย่าว่าหนูเด้อพี่น้องจ้ะหนูไปอยู่จ้ะ บ่ว่าคลิปเก่าคลิปใหม่ไปหมด บ่ถิ่มดอกจ้ะ ช่วยกับลูกน้อง เป็นครอบครัวเดียวกันละ เผ็ดคัก เผ็ดสะใจ เอ้ยพี่น้อง อันว่าหนูโง่บ่น่ะหนูหัวตะหูว่าเนี่ยมันเป็นไข่ปลาหมึก ส่วนมากซุเทื่อหนูเอาถิ่มตลอดเลย หนูบ่ฮู้หนูก็เพิ่งฮู้ บ่เบิ่งคลิปเขาเจ้า พี่ๆเขาเจ้า เพิ่งฮู้ว่านี่ไข่ปลาหมึก เอาถิ่มว่าซั่นพี่น้องจ๋าบ่ฮู้ว่าปลาหมึกไข่ <laughs> บ่เคยกินไข่ปลาหมึก บ่เคยอีหลีจ้ะ หัวตะหู วาง 2-3 มื้อนี่ล่ะจ้ะ ชุดเทียหลังเอาทิมเอาทิมเอาทิม ผักก็บ่ค่อยมีหรอกพี่น้อง บ่ได้ไปร้านไทย จะไม่ยำลิ้นเจ้าของ บ่ได้ไปร้านไทยเนาะจ้ะ มักสตอนี่ก็ ซื้ออยู่ร้าน อินเดีย แกะให้พร้อม4 เหรียญ พี่น้อง ไปตลาดแถวบ้านนะจ๊ะ ไม่ได้ไปโคโรนมา หาจะหนักอยู่ คลิปหนูก็อยากเฮ็ดพี่น้องจ้ะ แต่มันบ่มีเวลาเลย ถ้าหนูลงคลิปนี่หนูก็ต้องมีเวลาไป หาเพื่อนๆพร้อมจ้ะถ้าลงแล้วบ่มีเวลาหา หนูก็ย้านพี่ๆเพื่อนๆเพิ่นน้อยใจเนาะจ้ะ แต่หนูไปอยู่จ้ะ หนูบอกไว้ก่อนแล้วบอกอีกเทื่อ เพื่อคนใหม่เพิ่นเข้ามาเพิ่น บ่รู้นะจ้ะ เสียงนางงามหนู ผิดหวังแต่เสียงกระปุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยบ่แซ่บ แต่ก็กินคือเก่าพี่น้อง แก่ครับเนี่ยของมักสิเดี๋ยวกินดูๆมันก็จะสิ้นออกเองแล้วเนาะ ไม่เจ็บหรอกพี่ เมื่อไหร่พี่น้องเล่มก่อน เล่มก่อนจ้ะ แซ่บค่ะ ใส่บักหอยพร้อม ปลาหมึกจ้ะ เว้าผิดว่ากำลังว่าปู อะไรสู้ๆไปเลยถือมา ไปละจ้าพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะจ้า อย่าลืมกดติดตามช่องหนูมิเชลเด็กดื้อ ณ สิงคโปร์ เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อๆไปเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า